สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปลำปางนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ขนส่งรังสิตนะคะ ขณะนี้เวลาสามทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะ ก็คือรถเราสามทุ่มนะคะสี่สิบห้านาทีแล้วรถยังไม่มา เรามาดูความคิดเห็นของเพื่อนๆกันนะคะ กับสามคำกับการรอครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสามค่ะ นานไปนะ
สวัสดีครับ ขอสามคำผมอะครับเนี่ย ผมขอ
รถชนตูด
รถชนตูด
ขณะถ่ายเกิดแท็กซี่มาข้างหลังนะคะ ต่อไปเราจะมีเพื่อนๆอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ นั่งกินข้าวอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
พอเนี่ย
ยา มายา ยา สวัสดีค่ะ ขอสามคำสำหรับการรอครั้งนี้ค่ะ สี่สิบห้า นาทีค่ะ
โคตรนานเลย
ขอสามคำ
เอา
เฮ้ย มันตัดต่อได้